นี้
ชมพูเข้ากับชุดแหละนะ
สวย สวยมากครับ
เหมาะ
นะตัวนี้เนี่ยเห็นบางๆเนี่ยแต่มีซูมถึง 5x นะ5เท่า
5 เท่าครับ
ห้าเท่า
นะแล้วก็เป็น wide angle ด้วยก็คือเป็นเลนส์มุมกว้างด้วยนะ
อืม
แล้วมีความละเอียดถึง 12 ล้านพิกเซล
12 ล้านพิกเซล
ตัวนี้เนี่ยนะมันมี Smile Shutter
Smile Shutter
Smile Shutter คือหมายความว่าเวลาเราตั้งโหมดนี้ปั๊บเนี่ยเวลาเจอคนยิ้มปั๊บมันจะถ่ายให้เราเองเลย
อ๋อถ่ายอัตโนมัติอะเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวผมตั้งดูนะไม่เชื่อลองดูไหนลองยิ้มสิ เห็นไหมถ่ายละ ถ่ายมาละ
อ้าว
อ๋อ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีพาโนรามาด้วยนะอันนี้ถ่ายพาโนรามาได้ด้วยนะทีนี้วันนี้เราจะมาถ่ายภาพstop
โอ้
action ก็คือแบบเวลาปลาโลมากระโดดอะไร
กระโดด
เวลาโลมาโดดไป
เงี้ยนะเพราะส่วนใหญ่เราตั้ง auto เนี่ยกล้องมันก็จะเปิด shutter speed ปกติ
ครับ
ก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้ภาพเบลอได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งเพราะนั้นอย่าไปตั้ง
อ๋อ อืม
auto อย่างกล้องฟูจิตัวนี้เราไปที่คำว่า SP นะ SP นะครับ
SP ครับ
SP ปั๊บแล้วกดเมนูเข้าไปนะ
ค่ะ
มันเขาเรียกว่าฉากถ่ายภาพนะ
ฉากถ่ายภาพครับ
ฉากถ่ายภาพพอเข้าไปที่ฉากถ่ายภาพเนี่ยเลื่อนไปทางขวานะแล้วมันก็จะมีฉากหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ
อ๋อ
ผู้ถ่ายภาพทะเลถ่ายภาพปาร์ตี้ถ่ายภาพดอกไม้
ดอกไม้
หาไปเรื่อยนะครับไปเจอคำว่าถ่ายภาพกีฬา
ถ่ายภาพกีฬา
อ๋อภาพกีฬา
ครับ
ก็คือถ่ายภาพที่เคลื่อนไหวให้หยุดนิ่งลักษณะอย่างเงี้ยก็เป็นการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่ง
อ๋อครับ
นะครับเราก็ไปโหมดถ่ายภาพกีฬาคือคนกำลังวิ่งเสร็จแล้วกดโอเคเข้าไปนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราเลื่อนเมนูลงมานะครับมาที่คำว่าบันทึกต่อเนื่อง
ครับ บันทึกต่อเนื่อง
บันทึกต่อเนื่อง
บันทึกต่อเนื่องเนี่ยปกติมันจะเขียนว่าปิดอยู่
ครับ
นะครับเราเลื่อนไปทางขวานะครับแล้วก็เลื่อนไปที่เปิด3ภาพแรก
อ๋อ
หมายความว่าทุกครั้งที่เรากดชัตเตอร์มันจะถ่ายถึง3รูป
อ๋อ 3 รูปเลย
3รูปนะครับ
โอ้ดีครับ แค่นี้เองฮะอาจารย์ครับเดี๋ยวถ่ายภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
24/7 行ってみりゃ heaven
24/7 夢心地 heaven
24/7 永遠さ heaven 24/7 heaven.
営業マジ言うならそう君がとはの前だばも Every second pass like the last one
อาจารย์ดูคะปาโลมาใส่แว่นด้วย
เท่ดีนะเท่ดี
อาจารย์ครับใส่สีเดียวกับผมเลยน่ารักเหมือนกันโอ้มีใส่หมวกด้วยครับมีใส่หมวกด้วยครับ
ใช่ใช่
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story ความสุขท ที่ต้องร้องโอ้โห Photo Story